บัดนี้ กล่าวถึงลูกชายหล่าคนเดียวของพ่อแม่เด้น้อง อาการป่วยนับมื้อซวย อาการเจ็บนับมื้อแย่ ทางสิแก้กะบ่มี สิ้นแล้วละโลกนี้นับมื้อห่างห้ามเห็น เป็นเพราะเวรนำทาน มัจจุราชกำนำพร น้ำตาคลอเต็มเบ้า ชีวิตตัวยังยาว บ่น่าเลยสิตายง่าย
อดเอาบักหล้าเอ
เสีย้ดายเด้
ยอดเอามาตะคุณตะลี
โลกนี้กำลังเหลี่ยมหุ่งสี เสียดายเด้ โลกลุ่มนี้บ่อยากจากไกลตา เสียดายเด้อ มารดาแม่พระคุณบุญกลาง
เฮ็ดใจดีๆ ไว้บักหล้าเอ
เจ้าห่มยังไงพ่อ้แม่
ย เฮ็ดใจดีๆ
สงสารเด้อบิดาข้ามีเงินตราบ่จักจับจ่าย เสียดายเด้อลูกผู้ชายบ่ทันได้บวชสืบสร้างแทนค่าค่าน้ำนม เสียดายเนียมและอ้อมบุปผาชาติในสวน ทั้งเสียดายมวลมิตรที่ด่วนไกลไว้หาย เสียดายหลายแม่นฝูงเพื่อนเฮือนใกล้กันได้เล่นฮ่วม พวมกำลังสิแก่กล้าสิหายหน้าเพื่อนฝูง เสียดายหมอนม่านมุ้งเตียงโตบ่สับเปรียงเด่นน้อง เสียดายจริง เสียดายค่ากะสิ่งของที่เคยใช้ ยินแต่มา รดาให้ แม่
ว่าจังไดลูกหลาว่าจังไดมาเถอะปุณดลีอาการเป็นจังไดลูกคำ
มันก็ซ้ำเก่านั่นละแม่เอ้ยยาที่พอหามากินแล้วก็คือเก่ามีแต่แนวขมๆกินยาฝนยาต้มก็มีแต่หากับหากี่แม่เอ
เอาละอด้สากินเอาลูกหลาให้มันสวงมันเจ้าละกลาถ้าพอเจ้าอยู่ไปหามาตืมกันอีกอยู่
ย ยินแต่มันได้ อะไรน้ำเว้า จม โอ้ว่าผมเอ้ยพร้อมพ่อแม่คือเทพฟ้าที่เฮาเอิ่นกล่าวเสริญแนงนับฟันแนงสีเยินเดินคนที่ไปคนทาง ร่างสลายมาลายหมดกระส่วนไก่กันเยิน เงินเอ้ยเงินสั่งบ่พอเสือเอาความตายไว้แน่นอน มีกระดัดนั้น จนกะท้อนั้นแล้วแน่วแน่ได้แก่ตาย สิเป็นนายหรือเป็นเจ้า หรือเป็นสงผู้ทรงค่าเป็นชาวไร่ชาวนากาสิกรรมตำต่อยกะหามุมมรณัง ต่อจากนี้กะสินอนแน่นิ่งคนสินิ่งบ่จักหัว คนสิตีบ่จักเจ็บจีไฟบ่จักหอน อ่อนซ้อน เด้อ มันดาคอย ยินแต่เสียงวอยวอยคือนกเขามันเอิญอีเมียเอ้ย ขัวบ่ซื้อสงสารแก่ซอยกัน กะบ่ได้ให้กะได้ท้อให้อาลัยหายนายมันนง ว่าโอ้ เวรกรรมจำต้อง จาก จำต้องพรากพ่อแม่คือ ยถนน ยิ่งคิดไปหัวใจตรอมตรม บนไม่พร้อม จึงต้องยอมกับความตาย โอ้ย เสียดายเด้ เสียดายชีวิตข้อยเป็นบ่าวแหวงความเอแต่งจำต้องแย่งสู่โลกหน้าเพราะบุญค่าข้อยบ่สูง ตลอดวันยันรุ่งแจ้งฮุ่งเซิงสางอาการเป็นปางตายกะสายตนหนหอน ว่าแล้วนอนพินหน้าเข้าในเฮือนหัวใจเหงา โอ้ ย ขณะนั้นองค์พระพุทธเจ้ากำลังเคลื่อนเข้าสู่เฮือนรัศมีสาดฟุ้งแจ้งฮุ่งจึงส่องใส ในตอนนั้นมัทธกุณฑลีขันไปพบพุทธองค์กำลังจ้อง พ่อของเฮาเป็นคนใบ้ใจอาธรขี้ตระหนี่ โอกาสเฮาบ่มี จึงบ่ได้กราบไหว้พระองค์เจ้ามัคคยาน ทานกะทานบ่มีได้บิดาโตบ่คือเพิ่นโชคของเฮาเหลือเกิน ที่ได้พ้อพระพุทธเจ้าองค์ลำก่อนสิตาย มือข้างขวาข้างซ้าย เฮากะยกบ่มีไหว สิไหว้องค์พระสัมมาศาสดาบ่มีได้ สาธุเด้อ ข้าขอเอาใจน้อมจอมองค์ธรรมล้ำค่า ว่ามโนบุพพังขมาธรรมา ขอเอาใจเป็นที่ตั้งถึงท่านก่อนสิตาย เมื่อข้าตายไว้สิ้น ให้บินไปเทวโลก โชคข้ามีหมื่นล้านในพันพ่อพุทธองค์ องค์พระพุทธเจ้าเป็นนาเงิดอัศจรรย์ วาดเร็วหันใจปลาง บ่ลาสวงมโนกว้าง ดวงวิญญาณลอยจากร่าง ด้วยอาการสงบเงียบแล้วเอิ้นสั่งแม่แก่นแก้ว ดีแล้วจั่งค่อยตาย อธิบายแต่เพียงสั้นโจคำก่อนสิ้นนาที มัทธกุณฑลีพวมกำลังเข้มขัน ฟังแล้วให้จึงเอา ผู้ยึดถือองค์พระพุทธเจ้าบ่ตายเปล่าตายฟรี ตายแล้วมีสุคติเป็นที่เนาเศร้ายัง นี่ติดทังแต่เพียงย่อ พอกวีประพันธ์เทศน์จานทองเพชรอ่างเหคอพอแล้ว เสียวายลง เสียวายลง เสียวายลง